สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีหวยฮานอยนะคะ วันนี้มาเร็วเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไม่ว่าง ยินดีกับคนที่ถูกหวยฮานอยวันนี้ด้วยนะจ๊ะ ผลของวันที่ยี่สิบเอ็ดเข้าทุกตัวนะ แต่เสียดายมันไม่มาตัวเจาะเนาะ แอดมินก็เคยบอกแล้วนะว่า ลองเอาตัวฟันตัวรองของแอดมินไปเจาะ ใครที่มีตัวเจาะตัวอื่นก็ลองเอาไปเจาะตัวอื่นเนาะเจาะไม่ถึงอะ่ะ วันนี้เจาะไม่ถึงต้องขอโทษเลยนะที่ตัวเจาะไม่มาเลย แต่ตัวฟันเข้านะ เข้าทุกฮานอยเลย โอเค เดี๋ยวมาดูของวันพรุ่งนี้กันเลย ของวันที่ยี่สิบสองเนาะแอดมินจะให้ ให้เด่นนะห้าเลขห้านะ รองสี่เด่นห้ารองสี่เนาะตัวเจาะก็จะเป็นห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งโอเคสี่แปดสองห้าหกสามเจ็ดแปดห้าโอเคฮานอยของวันที่ยี่สิบสองแอดมินให้เด่นห้ารองสี่เนาะตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องให้แอดมินรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดติดตามแล้วขอให้ถูกหวย ถูกหวย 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 ไม่ว่าจะแทงหวยไหนฮานอยไหนเล่นอะไร ก็ขอให้รับโชค มีโชค มีลาภถูกถูกถูกหวยทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ขอให้ร่ำรวยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ